สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วที่คำน้อย Channel ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาจาก เจ้าคำน้อยของเราด้วย
ครับ
และช่างกล้องของเราด้วยครับ <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับผมมา test เหยื่อเป็นครั้งที่สามแล้วแต่ถ้าถามว่ามาทดลองเหยื่อครั้งที่เท่าไหร่แล้วบอกได้เลยครับ เป็นสิบ แต่ครั้งนี้นะครับผมอยู่ที่สบายกายรีสอร์ท และต้องบอกเลยครับตอนที่มาทดลองเนี่ย เรียกว่าใช้สารพัดเหยื่อเลยเดี๋ยวให้ดูเลยครับว่าใช้อะไรไปบ้างได้ปลาอะไรบ้าง และที่เห็นผมหายไปนานๆครับไม่ใช่อะไรครับเป็นโรคประจำตัวรุมเร้าครับเป็นโรคปวดหลังซึ่งผมต้องไปจอดรถนอนในปั๊มเนี่ยสองวันเลยทำให้หายไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับกว่าจะหายแล้วกลับมาเทสเหยื่อได้อีกครั้งหนึ่ง ไปดูเลยครับว่าครั้งนี้เราจะได้ปลากันเยอะไหมเหยื่อสูตรที่เรา มาใช้เนี่ยจะได้ปลาหรือเปล่าจะได้ปลานิลหรือเปล่าและมาดูครับว่าสูตรนี้มีอะไรบ้างใช้อะไรบ้างดูครับ มาดูวิธีปั้นเหยื่อตะกร้อตีหน้าดินตกปลานิลครับ นี่ครับตะกร้อสี่เซนติเมตร ตัวเบ็ด ห้าหก ประมาณนี้นะครับผมใช้เบอร์หก อ่ะ รอบไหนปั้นแน่นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องแน่นมากครับ พอให้มันแตกกระจายได้ให้มันฟรุ้งฟริ้ง ตรงนี้ เม็ดโฟม เลือกขนาดพอดีที่ว่ามันจะพาตัวเบ็ดลอยนะครับ ขนาดไหน เสร็จ แปะกดไปหน่อยหนึ่งครับ เรียบร้อยครับแปะบางๆครับ ไม่ต้องใหญ่มาก โอเค เกดไม่มาตักให้หน่อยเลยวะ ไม่มาตักให้เลย ลากเลย <laughs> ลากเลย โอ้ยดูหลุดดูหลุดดูหลุด นิน แต้มแรกมาแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกของเราที่หมายสาม สองไหม แต้มสองไหม แต้มสองไหม ลากเลย <laughs> แต้มสอง แต้มสองครับที่หมายสาม
แป๊บนึงพี่แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวหลุดพี่ อย่าเพิ่งนะ
ครับครับครับ
สายขันไม่ช่วยพี่ อันนี้อย่าครับ
โอ้โหมาแล้ว <laughs> สายนี้เลย
โอ้พี่
โอ้นี่เล็ก
ได้สวยได้โหลพี่
สวยเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ได้โหล โอ้ยฟ้า
โอ้ย
ต้องมีคนตักพี่ปลาเบ็ดต้มเหล็ก
ผมลากขึ้นเลยแล้ว
เบ็ดตัวเหล็กครับเจียวง้าง
ใช่
ผมลากขึ้นเนี่ยหลุดไปห้าหกตัว
ช่วยหน่อยเจียวง้าง
มาแล้วครับแต้มที่สามของเราที่หมายสาม
สบายกายสบายกาย
เหนื่อยแล้วสิ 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 มาแล้วพี่หลุดแล้ว หลุดมาแล้ว ลากเลย แต้มที่สี่มาแล้วครับหมายสามสกายรีสอร์ท อ้าวสบายกายหน่อยครับ ตื่นเต้นเกินกดไม่ติดครับแต้มที่ห้าครับ สบายกายรีสอร์ท หมายสาม พายุแรงมากครับ เป็นดับปิว โอ้ย มาแล้วครับแต้มแรกของเราเช้าๆเลย ซูโม่ไม่เอา ประมาณไซส์ เจ็ดแปดขีดนะครับ ซูโม่กับสุกัสมาด้วย แต้มแรกของเช้าวันนี้และแต้มที่หกของทริปนี้ครับ ลุ้นกันต่อเลย ไม่ทันครับสองคันพร้อมกัน ลากไปเลย แต้มที่เจ็ดครับ
อืม น้องมาแล้ว น้องติดอีหยังอยู่ น้องอยู่ไหนน่ะ วิ่งไหม หลุดเหรอ งานนี้มีลงน้ำกันแล้วครับ
โอ้โหจริงด้วย
หลุด
นี่นั่งติดตอนนั้นอยู่
เจ็บปวด ติดตอน้อยๆ ตอเล็กๆอันเดียว
ไปก็นั่ง
ครับ ไป
กินน้ำ
หืม
อันนั้น อ่ะ อันนี้
หลุดแล้วหลุดแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยหันมาดูแล้ว
อย่าได้หลุดเชียวนะ
มาครับมาแม่เก็บให้
หลุดนะอย่าหลุดนะ
มาแม่เก็บให้มา
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะเอออย่าหลุด เออ แต้มที่แปดครับหลังจากที่หลุดไปเมื่อกี้ กลับมาอีกแล้ว น้องเพียนครับไซส์สวยเลยไม่นับแต้มครับ
อันนี้เอามา
สวัสดีครับนาย โอ้โห ปวดเยอะเหลือเกิน จากุซซี่ของคำน้อยครับ ทุกรอบ
ก่อนหน้านี้ด้วยความไม่รู้ผมเดินทางมาทดลองเหยื่อบ่อยมาก โดยยืนพื้นที่ รำสองห่อ ขนมปังสองห่อ บวกเครื่องครัวชนิดต่างๆ เช่น เนย นม น้ำมันหอย เต้าเจี้ยว ผงชีส โอวัลติน แป้งข้าวโพด แป้งมัน เป็นต้น หนึ่งสูตรต่อหนึ่งวัน ปลากินทุกสูตรครับ แต่ไม่มีปลานิล มีแต่ปลากระมัง ได้ปลาตะเพียนร่วมด้วยคือสูตรเต้าเจี้ยว ก็ได้ความรู้จากเพื่อนๆนักตกปลา จึงได้สูตรพื้นๆนี้มา ต้องขอขอบคุณมากๆครับ ในเหยื่อ หนึ่งพัน กรัม ใช้รำสองร้อย กรัม
แล้วครับ
ขนมปัง สองร้อยกรัม
แต้มที่เก้า
แยมโรล สองร้อยกรัม
สบายกายรีสอร์ทหมายสาม
อาหารปลากินพืช หนึ่งร้อย กรัม กากมะพร้าวคั่ว ห้าสิบ กรัม กล้วย สองร้อย กรัม รสดี สองช้อนชา หรือ สิบ กรัม ถั่วป่น สี่สิบ กรัม ผสมกันปั่นให้ละเอียด
มาแล้วครับแต้มที่สิบของเรา
นวดด้วยกะทิผสมน้ำหนึ่งในสามส่วน
หมายสามสบายกายรีสอร์ท
มีตัวเป็นโดน ได้มากน้อยขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการอ่านหมาย ช่วงปลาเข้าปลาออกก็สำคัญ สภาพอากาศก็เช่นกัน แต่ละหมาย แต่ละพื้นที่ แต่ละวัน ได้ปลามากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับช่วงปลาเข้า ปลาออก
สวิง
ฝูงเล็ก ฝูงใหญ่
ปลาอย่างเดียว
ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ติดต่อน้อยๆโอ้ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ ลากก็ปลาปากเบ็ด
มาแล้วครับแต้มที่สิบเอ็ด ได้เวลาของเขาแล้วครับ มาตกปลาได้ทีละครึ่งวันจริงๆ หนึ่งสองสาม